ถ้าอยากจะเริ่มต้นทำธุรกิจแต่ต้นทุนชีวิตไม่ค่อยเอื้ออำนวยเนี่ยพี่ปุ้ยมีวิธีการที่จะแนะนำไหมครับผมได้รับคำถามในลักษณะเนี่ยมาเยอะมากว่าอยากจะเริ่มต้นทำธุรกิจแหละแต่พอเราจะมาเริ่มต้นทำจริงๆเนี่ยเรากลับพบว่าเราเนี่ยมีต้นทุนชีวิตเนี่ยน้อยบางคนไม่มีเงินบางคนไม่มีโอกาสบางคนไม่มีความรู้บางคนนี่คือตัวเองไม่ได้ทำอะไรผิดแต่ว่าต้องไปรับผิดชอบชีวิตให้กับคนอื่นเขาไปใช้หนี้แทนพ่อแทนแม่แทนญาติ ผมต้องบอกก่อนว่าผมเข้าใจทุกคนแล้วผมก็ไม่นิยมที่จะไปสร้างความฝันให้กับใครวันนี้เรามาคุยกันในเรื่องของการดำเนินชีวิตกันตามความจริงมันก็อาจจะไม่ได้สวยหรูมันก็อาจจะไม่ได้ง่ายแต่เชื่อผมเลยครับทุกคนนะมันจะต้องมีทางออกทางใดสักหนึ่งทางผมไม่ทราบเลยว่าทุกคนในตอนนี้เนี่ยมีปัญหาในชีวิตในช่องทางไหนกันบ้างแต่ผมก็จะมีวิธีการมาจัดการกับปัญหาเนี่ยแบบนี้ก็แล้วกันนะครับอย่างแรกเนี่ยผมอยากจะให้เราทำความเข้าใจแหล่งที่มาของรายได้เราซะก่อนทำไมแหล่งที่มาของรายได้มันถึงสำคัญก็คืออย่างนี้ฮะเวลาเราอยากเริ่มต้นทำธุรกิจอ่ะผมมองว่ามันเป็นเป้าหมายแต่ตอนนี้เรายังต้องมาสะสางปัญหาเดิมนะครับที่เรากำลังเผชิญอยู่ใช่ไหมแหล่งที่มาของรายได้เรานั้นน่ะเป็นแหล่งที่มาที่มันมั่นคงไหมนี่คือคำถามที่1 2ก็คือแหล่งที่มาของรายได้เรานั้นน่ะมันเป็นแหล่งที่มาทางเดียวหรือเปล่าผมมี2คำถามสำหรับเรื่องรายได้ไอ้คำว่ามั่นคงเนี่ยเราก็ต้องดูลักษณะของงานที่เราทำก่อนในการที่เราจะพิจารณาว่ามันมั่นคงหรือไม่มั่นคงเราดูก่อนว่าตรงนี้เนี่ยเรามีสัญญาเป็นพนักงานประจำหรือเป็นอัตราจ้างถ้าเกิดว่าเราเป็นพนักงานแบบอัตราจ้างทั่วไปพูดได้ง่ายว่าเป็นพนักงานรายวันหรือเป็นมีสัญญาเป็นระยะสั้นหรือเป็นทดลองงานหรืออาจจะไม่มีสัญญาจ้างเลยก็ต้องบอกว่ามันไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่2ก็คือบางคนเนี่ยทำสัญญาแบบเป็นพนักงานประจำแล้วแต่ว่าบทบาทหรือหน้าที่ที่เราได้รับมอบหมายเนี่ยก็คือมันเป็นแค่องค์ประกอบอะพูดง่ายๆว่าตัวเองไม่มีผลงานผมก็ถือว่ามันไม่มั่นคงนะ3ก็คือเวลาเราทำงานแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่างานที่เราทำอยู่นะมันเป็นงานที่ไม่ได้ใช้ความสามารถของเราเป็นตัวหลักหรือเราไม่ได้เป็นคนหารายได้หลักๆเข้ามาให้กับบริษัทอันนี้ผมก็ต้องบอกว่าไม่มั่นคงเพราะว่าแนวโน้มในธุรกิจแนวโน้มในบริษัทหลักๆส่วนใหญ่ผมใช้คำว่าส่วนใหญ่คนที่เขาจะมองว่าสำคัญก็คือคนที่เขาหารายได้เข้าสู่บริษัทเราต้องพึงสังวรแล้วก็ระลึกตัวเองอยู่ตลอดเวลาว่างานของเราเนี่ยไม่มั่นคงเรายังต้องนึกไปถึงตำแหน่งของเรานั้นนะมันมีโอกาสที่จะถูกแทนที่บ้างไหม โลกเนี่ยมันเปลี่ยนไปทุกวัน มันน่าจะมีเทคโนโลยี มีนวัตกรรม มาทดแทนเราในอนาคตไหม เราต้องคิดถึงเรื่องนี้ก่อนนะครับ ไม่ใช่ว่าวันนี้เราบอกว่าเราทำงานประจำมีสัญญา มีประกันสังคมทำงานได้ตำแหน่งนี้มาได้สักพักหนึ่งแล้ว แล้วเราก็จะแบบทำงานแบบปล่อยปละละเลยนะครับ รับผิดชอบบ้างไม่รับผิดชอบบ้าง วันหนึ่งเราโดนปลดฟ้าผ่าขึ้นมาเนี่ย ผมต้องบอกเลยว่าไม่มีใครช่วยเราได้ คิดถึงเรื่องนี้ให้เยอะๆ ความมั่นคงนะครับ อาจจะไม่มีอยู่จริงในตอนนี้แล้วก็ได้นะ แต่เราก็ต้องมองเป็นความสำคัญ เรามีความสำคัญระดับไหน A B C A คือสำคัญมาก B คือปานกลาง C คือสำคัญน้อย ถ้าวันนี้เราบอกว่าเรายังคงเป็นคนแบบพนักงานแบบที่รายวันนะครับ ไม่มีสัญญาประจำความสำคัญระดับ C แน่นอน อันนี้เนี่ยเราจะต้องพยายามหนักขึ้นไปอีก ส่วนบางคนเนี่ยเป็นพนักงานประจำแล้วนะครับ แต่อยู่ในส่วนของ back office เป็นอยู่ในส่วนของอะไรที่มันเป็นทีมเยอะๆนะครับ เป็นแค่คนที่คอยรับคำสั่งอย่างเดียว อันนี้ความสำคัญระดับ B แน่นอน ส่วนใครที่เป็นความสำคัญระดับ A ก็คือพูดง่ายๆว่ามีหน้าที่มีตำแหน่ง มีอะไรที่ต้องรับผิดชอบ มีลูกค้าอยู่ในมือ มีองค์ความรู้ มีโน้ตฮาวที่บริษัทจะขาดเราไม่ได้ อันนี้คือความสำคัญระดับ A รายได้ทางเดียวเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเป็นความเสี่ยงในยุคปัจจุบันนะครับด้วยเหตุผลจากข้อก่อนหน้าก็คือว่าไอ้ความมั่นคงเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เป็นความมั่นคงที่แท้จริงได้นะครับผมเคยได้ยินเรื่องราวของบริษัทยักษ์ใหญ่ที่อยู่ๆเขาก็ล้มละลายเยอะมากคนที่อายุ 40 มีประสบการณ์ทำงาน 15 ปี 20 ปี แต่อยู่มาวันนึงก็ถูกปลด เรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้นะไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่บริษัทปิดตัวไปนะครับไปทำงานผิดพลาด ไปทำการขัดแย้งกับใครถูกปลดออกนะครับมันก็จะเกิดเป็นปัญหาใหม่เมื่อคนเราเนี่ยจะต้องเจอปัญหาใหญ่ๆมันมักจะเหมือนแบบปล่อยจอยอ่ะคือเราไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นทำอะไรก่อนดังนั้นนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะให้เราคิดก่อนเลยว่ารายได้เนี่ยสำคัญต่อมาเนี่ยเราเอารายจ่ายมาเกลี่ยก่อนครับรายจ่ายนะเมื่อกี้เราคุยรายรับรายจ่ายนั้นมีอะไรบ้างที่มันเป็นรายจ่ายประจำเดือนพูดง่ายๆว่ายังไม่ทันถึงวันที่เงินเดือนออกเลยอะค่าใช้จ่ายมารอเจาะคอหอยแล้วเนี่ยมีอะไรบ้างในส่วนตรงนี้นะถ้าเป็นไปได้ลดให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้เช่นค่าเช่า ค่าเช่าเนี่ยมันลดได้ไหมบางคนต้องเช่าบ้านอยู่เช่าหอพักอยู่อันนี้มันลดได้ไหมถ้ามันลดไม่ได้ก็ไม่จำเป็นต้องไปลดค่าน้ำค่าไฟเราพอจะประหยัดได้ค่าโทรศัพท์ลดได้เราลดก่อนแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตถึงแม้ว่าทุกวันนี้อินเทอร์เน็ตจะเป็นเรื่องสำคัญแต่ถ้าเกิดวันนี้เรากำลังจะซ่อมจะสร้างจะแก้ปัญหาอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยถ้าเป็นผมผมจะลดค่าใช้จ่ายที่เป็นค่าใช้จ่ายประจำเดือนให้น้อยที่สุดค่าผ่อนชำระต่างๆเวลาเราไปซื้อของเนี่ยของมันจำเป็นต้องมีแล้วก็ทำการซื้อแบบผ่อนรายเดือนนะต้องบอกว่าการผ่อนรายเดือนตรงนี้เนี่ยมันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียแต่ข้อเสียจะมากกว่าข้อดีแสดงว่าเดือนหน้าค่างวดมาแล้วนะครับต่อให้เราจะมีหรือไม่มีเงินค่างวดเราก็มาเรียบร้อย เงินที่ต้องให้พ่อให้แม่เราไม่ได้เป็นลูกอกตัญญูครับแต่เมื่อเรากำลังเผชิญกับปัญหาเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราต้องพูดคุยกันพ่อกับแม่ลดได้ไหมหยุดก่อนได้ไหมพ่อแม่พอจะมีเงินรายได้จากทางอื่นของเขาอยู่บ้างไหมเราจะไม่ต้องหันหน้าคุยกันผมเข้าใจว่าทุกคนมีพ่อมีแม่ต้องดูแลแต่นั่นเป็นการเอาปัญหาใหม่ไปแก้ปัญหาเก่าเราไม่อยากให้พ่อแม่ผิดหวังเราก็จึงต้องเอาเงินให้เขาพอเราเอาเงินให้เขาเงินที่เราจะเอามาแก้ปัญหามันก็ไม่มีในส่วนนี้นะถ้าเราเป็นพ่อเป็นแม่คนวันหนึ่งลองคิดเป็นตัวเองก็ได้ครับลูกเรามาบอกว่าพ่อครับผมไม่มีเงินเลยช่วงนี้ผมขอแก้ปัญหาผมก่อนได้ไหมถ้าเป็นผมผมก็จะบอกว่าได้เลยลูกตามสบายพ่อนี่พอจะมีประมาณหนึ่งคือถึงมันจะไม่สะดวกแต่พ่อเข้าใจผมว่าเรื่องนี้ต้องคุยกันนะครับอย่าไปคิดว่าหน้าใหญ่อย่าไปคิดว่าความกตัญญูกตเวทีนี่จะนำให้เราประสบความสำเร็จแค่อย่างเดียวมันไม่พอครับ นั่นมันเป็นสิ่งที่ควรทำแต่ถ้าเกิดว่าตอนนี้เราไม่ไหวเราก็ตัดออกก่อนนะถ้าเราช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เราก็ไม่สามารถที่จะช่วยเหลือคนอื่นได้เวลาเขาหรือคู่รักเราหรือพ่อแม่เราต้องการความช่วยเหลือเราช่วยเหลือไม่ได้ละหนึ่งสองเราเองเนี่ยจะเป็นภาระเขาด้วยนี่คือแนวคิดเลยนะอย่าเพิ่งรีบมีภาพลักษณ์อย่าไปเขาเรียกว่าหน้าบางกลัวคนอื่นเขาว่าอย่าไปกลัวเมียไม่เข้าใจของอย่างนี้เอาตัวเองให้รอดก่อนเคลียร์หนี้หลังจากนั้นนั่นคือขั้นตอนอันดับ3เอาหนี้มากางครับเราจำเป็นจะต้องใช้หนี้ใครบ้างเรียงตามลำดับความสำคัญเหมือนเดิมครับอะไรเร่งด่วนอะไรไม่เร่งด่วนในวันที่มันเข้าตาจนแล้วเนี่ยเราไม่สามารถที่จะชำระหนี้ไปพร้อมๆกันได้จากประสบการณ์ของผมเลยนะครับและผมก็เคยใช้ชีวิตแบบสำมะเลเทเมาพลาดพลั้งจนกระทั่งติดหนี้คือหนี้บัตรเครดิตบ้างหนี้บ้านหนี้รถอะไรต่างๆก็คือใช้หนี้เขาไม่หมดอะคือเป็นคนไม่มีระเบียบวินัยอะนะครับถึงแม้ว่าจะมีความรู้แต่ไม่มีวินัยเนี่ยก็เกือบเอาตัวไม่รอดนะสิ่งที่ผมทำก็คือเจรจากับเจ้าหนี้ทีละคนแล้วใช้หนี้ให้หมดเป็นคนๆครับเป็นเรื่องดีกว่าความพยายามที่จะเกลี่ยหนี้สมมติเรามีเจ้าหนี้5คนเราจะต้องผ่อนนะสมมติว่าเดือนละ 5,000 5 คนก็ 25,000 เรานี่ก็แทบจะไม่มีเงินกินข้าวอยู่แล้วถูกไหมฮะเจรจากับเจ้าหนี้แบบตรงไปตรงมาแบบไม่ต้องมีข้ออ้างเจ้าหนี้ทุกคนอยากได้เงินคืนไม่ว่าจะเป็นเจ้าหนี้สถาบันการเงินไม่ว่าจะเป็นเจ้าหนี้อาเฮียอาแปะอากงที่เราไปยืมเงินเข้ามาเราเจรจากับเขาตรงๆว่าเราจะขอเคลียร์เงินให้กับใครก่อนเรียงตามลำดับความสำคัญ A B C สมมติว่าคนนี้เราติดหนี้เขามานานหรือเราเคยเบี้ยวนัดชำระเขามาก่อนแล้วเขาจะไม่ให้โอกาสเราอีกแล้วเราควรจะใช้หนี้ให้เขาก่อน นะเพราะมันเป็นภาระหรือ3นะครับถ้าเกิดว่ามันไม่มี2ข้อแรกชำระหนี้ที่มันมีวงเงินน้อยที่สุดก่อนโดยหลักการแล้วเนี่ยเราต้องการที่จะลดจำนวนเจ้าหนี้ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ เคลียร์ทีละเจ้าอย่าเคลียร์ทุกๆเจ้านะครับผมเข้าไปคุยเลยนะในวันที่ผมประสบปัญหาถังแตกว่าเนี่ยผมกำลังเจอปัญหาอย่างเงี้ยรายได้ที่ผมเคยทำได้เนี่ยตอนนี้ผมทำไม่ได้นะครับผมไม่สามารถที่จะใช้หนี้นะครับได้ตรงเวลาคุณสามารถที่จะมีการแบบเขาเรียกว่าประนอมหนี้หรือเจรจาปรับปรุงโครงสร้างหนี้อะไรได้บ้างไหมโชคดีของผมก็คือผมเป็นเขาเรียกว่าเป็นหนี้ของสถาบันการเงินซึ่งเวลาเราคุยเนี่ยมันก็มีเรื่องของสัญญามันก็มีเรื่องของอะไรอยู่ผมบอกเขาแบบนี้เลยนะครับผมขอใช้หนี้ของเจ้านี้ให้หมดก่อนเนื่องจากว่าเหตุผลที่ผมบอกไป1ผมไปผิดนัดชำระเขา2ก็คือดอกเบี้ยมันเยอะสุด3คือวงเงินมันใกล้จะหมดแล้วนะครับผมจะใช้หนี้ตัวนี้ให้หมดหลังจากนั้นผมจะมาใช้หนี้ให้กับคุณผมขอเวลาประมาณกี่เดือน1เดือน2เดือน3เดือนผมขออย่างเดียวคุณช่วยหยุดค่าปรับได้ไหมคุณช่วยหยุดดอกเบี้ยก่อนได้ไหมแล้วเราจะหาเงินมาคืนซึ่งถ้าเกิดว่าคุณไม่ช่วยอะไรเราเลยเนี่ยคุณก็จะไม่ได้อะไรเลยเข้าใจความหมายผมไหมแต่นั้นในธนาคารในสถาบันการเงินเนี่ยเขาก็ไม่อยากจะเสียลูกหนี้ไปเพราะถ้าเกิดว่าเขาเสียลูกหนี้ไปเนี่ยเขาก็ไม่ได้อะไรอยู่ดีถึงจะไปตามยึดตามอะไรเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะเอาสินทรัพย์ไปขายทอดตลาดถูกต้องไหมฮะดังนั้นการเจรจาดีที่สุดเจรจาแบบนี้ไปทีละเจ้าถึงแม้ว่าเจ้าหลังสุดเขาอาจจะไม่โอเคแต่เราก็ต้องบอกว่าเนี่ยจากการที่เราเนี่ยพยายามที่จะแก้ปัญหาในส่วนตรงนี้เนี่ยมันทำให้เขาสบายใจได้เลยว่าถึงวันนั้นเนี่ยเขาจะได้เงินคืนอย่างแน่นอนวิธีการนี้แก้ปัญหาได้จริงนะนี่คือการวางลำดับเคลียร์หนี้3อย่างนี้เป็นสิ่งที่ทำให้ทุกคนบอกกับผมว่าต้นทุนทางชีวิตเขาไม่ดีเขาจึงเริ่มต้นธุรกิจใหม่ไม่ได้อย่านึกถึงหน้าคำนึงถึงหน้าตาเรามากเกินไปเราจะเป็นคนที่ล้มซะเองนะครับเรื่องนี้เนี่ยทำร้ายคนมานักต่อนักแล้วอย่าไปสร้างรายจ่ายประจำเดือนโดยไม่จำเป็นอันที่3ก็คือการเคลียร์หนี้ A B C อันไหนสำคัญอันไหนเร่งด่วนแก้ปัญหาเคลียร์หนี้ให้เขาก่อนลดจำนวนเจ้าหนี้ให้เหลือน้อยที่สุดนะครับแล้วปัญหามันจะผ่านไปได้อย่างรวดเร็วนะครับคลิปนี้ก็คือเรามาตีแผ่ปัญหาเดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะมาเล่าให้ฟังว่าเราจะทำยังไงเพื่อที่จะออกจากวงจรเดือนชนเดือนแบบนี้ติดตามช่องของผมเอาไว้ได้เลยครับ